สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suchanya Noita นะคะ เลขที่ สิบห้า รหัส หกห้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หกศูนย์สี่สี่ ค่ะ วันนี้ค่ะจะมาเฉลยเกี่ยวกับข้อสอบวิชาสามัญนะคะ ปี ห้าแปด ค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นอนุกรมผสมกับแคลนิดนึงนะคะ โดยที่ เอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เอ สอง เท่ากับ เจ็ด และ เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ อนุกรมนี้ค่ะ มันจะค่อยๆบวกทีละสามค่ะ เป็นอนุกรมเลขคณิต และทีนี้เราก็รู้แล้วว่า เอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ และ d เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ และทีนี้สิ่งที่เราไม่รู้นะก็คือว่ามันมีกี่พจน์ และเราก็รู้แค่ เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราจะหาพจน์โดยการ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นั่นเองค่ะ ก็จะเข้าสูตรนะคะ ก็คือ เอ เอ็น เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ สี่ บวก n ลบหนึ่ง คูณ d d ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่ บวก สาม เอ็น ลบสาม นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สาม เอ็น และทีนี้ n ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็จะได้ n เท่ากับ สี่สิบ นะคะ n เป็น สี่สิบ ก็คือมี สี่สิบ พจน์นั่นเองค่ะ และทีนี้โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ก็จะบอกว่านะคะ f(x) เท่ากับ x บวก a หนึ่ง x บวก x กำลังสองบวก a สอง x บวกไปเรื่อยๆจนถึง x กำลัง n บวก a n x นั่นเองค่ะ ถ้าข้อนี้อนุกรมเรามี สี่สิบ พจน์นะคะ มันก็จะเท่ากับ x กำลังสี่สิบ บวก a สี่สิบ คูณ x นั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำ f ไป diff x นะคะ ตั้งแต่ x กำลังหนึ่งถึง x กำลังสี่สิบ ค่ะ ก็ x กำลังหนึ่งนะคะ diff ออกมาก็จะเหลือหนึ่งนะคะ บวกกับ a หนึ่ง x diff ออกมานะคะ ก็จะเหลือแค่ a หนึ่งตัวเดียวนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะบวกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นบวกกับ สอง เอ็กซ์ นะคะ บวกด้วย a สอง บวกด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก a สาม ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ไล่ยาวไปจนถึง สามสิบเก้า เอ็กซ์ กำลังสามสิบแปด บวก a สามสิบเก้า บวกด้วย สี่สิบ x กำลัง สามสิบเก้า บวก a สี่สิบ นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนสีฟ้า แล้วก็ส่วนสีชมพูค่ะ ค่ะ ส่วนสีฟ้าคือตัวที่มันมี x ส่วนสีชมพูนะคะคืออนุกรมธรรมดาทั่วไปค่ะ แล้วเราก็จะเขียนใหม่นะคะ โดยการเอา f diff x โดยการแยกเป็นสองส่วนนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งบวก สอง x บวก สาม x กำลังสองบวกไปเรื่อยจนถึงบวก สี่สิบ x กำลัง สามสิบเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็บวกกับ a หนึ่งบวก a สองบวก a สาม ไปเรื่อยๆจนถึง a สี่สิบ นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะแทน f diff ลบหนึ่งลงไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอแทนลบหนึ่งเข้าไป ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สองคูณลบหนึ่งก็จะเป็นลบสอง ต่อมาก็จะเป็น สาม x กำลังสอง ก็จะเป็น สามคูณลบหนึ่งกำลังสอง ก็จะได้บวกสาม ตัวต่อมาก็น่าจะเป็น สี่ x กำลังสาม มันก็จะเป็นลบสี่ แล้วทีนี้เราก็จะบวกจุดๆไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไปบวก สามสิบเก้า และตัวสุดท้ายนะคะ สี่สิบคูณ x กำลัง สามสิบเก้า แล้วทีนี้มันก็จะเป็นลบสี่สิบนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมาบวกอนุกรมข้างหลังนะคะ ก็คือตัวที่เราคิดได้ข้างบน นั่นก็คือ สี่บวกเจ็ดบวกจุดจุดจุดไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งลบสองก็จะได้เป็นลบหนึ่ง สามลบสี่ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง สามสิบเก้าลบสี่สิบก็จะได้เป็นลบหนึ่ง และทั้งหมดมีมีกี่ตัว ก็ทั้งหมดมี สี่สิบ ตัวนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ คู่ เพราะฉะนั้นก้อนแรกก็จะเป็นลบยี่สิบค่ะ และทีนี้ก้อนที่สองนะคะ เราก็จะมาใช้สูตรอนุกรมนะคะ นั่นก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง ใช้สูตร a หนึ่งบวก a n นะคะ และทีนี้ ก็จะเป็นบวก สี่สิบส่วนสองนะคะ a หนึ่งเท่ากับ สี่ บวกด้วย an เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะคิดนะคะ เราก็จะตัดตัดก็จะได้เป็น ยี่สิบ นะคะ แล้วคิดเลขออกมานะคะ เราก็จะได้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะตอบข้อ ห้า นะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ